ารถคราฟกางเกงได้
คุณคุณอย่าพูดอย่างนั้นเลยแอะ
ผมสามารถคราฟรองเท้าได้แปด
โอ้ก็เป็นเรื่องดีมากเลยนะ
เพราะผมมีเหล็กประมาณ
ทีหลังไม่ต้องก็ได้นะ
ผมผมมีเหล็กประมาณ
เฮ้ยผมตีปลานี่ยี่สิบรอบไม่ตาย
อ้าวมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเกือบเอาเอานี่ฟาดฉลามแล้ว เฮ้ย วัด วัดวัด
วัดวัดวัด
มานี
มานี่
่ ดึงมันมา
ดูนะ
ไม่ไม่มาด้วย
ทำไมไม่มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉลามติดบั๊กอะ
ฉลามติดบั๊กอ่ะ
ทำไงดีอะผู้ช่วยฉลามมันติดบั๊กอะ
เฮ้ยฉลามติดบั๊กว่ะ อะไรผมกำลังซ้อมเสียงเอ็กโคไง
โอ้ โอ้อย่างนี้นี่เอง
อืมมีแต่คนโง่เลยไอ้เหี้ย
ปุ๊บเอ่อควรไล่มันยังไงดีอะ โอ้ย มันตบหัวผม
คุณ เดินยังไงให้ดูมีแต่คนมอง
เดินยังไงเอ่ย
เอามาเนี่ยเป็นเพียงดิเพียงดิเพียงเอาดิเพียงเพียงเพียง
มันก็มองจริงๆนะแต่เป็นคนละมองคนละแบบอะดิ
อ๋อ
เป็นการมองคนละแบบนะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ้ย
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เอาที่ครับพี่พี่ โอ้โห โอ้ยเป็นไรเป็นไรใจเย็น
อ๋อดี
เฮ้ยมันได้มาแล้วผมได้
ดีดีดี
เมกาโดดอน
กิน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 กาแฟบอกเยอะเยอะเยอะ
เมกาโดดอนเมกาโดดอนเออ
กินกาแฟ กินกาแฟเยอะเกินพูด กินกาแฟเยอะเกินไปฮะ
โอ้ย คงนอนไม่หลับไม่นอนนะ
กินได้ยี่สิบแก้ว
กินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะกาแฟนะ
ใจสั่นระเบิดตะโกคัน
เฮ้ยผู้ชม
อะไรเฮ้ย
ไม่ได้แต่คุณ
อะไรวะ
ผมแค่เรียกสองอย่างพร้อมกัน
เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ขา What
มีอะไร
คุณฟ้ามัน
ไม่
คุณฟ้า อยากเรียน
อะไร มีอะไร
เพจ
มีอะไรบอกผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์เถื่อนไหม
ไหน
เดินหดทุเรศเลย
อย่าบูลลี่ไดโนเสาร์
คุณดูมันเดิน
ไหนวะ
คุณดู
เอออะไรวะเนี่ย
คุณดูตอนมันเดินนะคุณอุ้ยตัวใหม่ปะคุณดูตอนมันเดินนะมันยกขาด้วยว่ะ
มันก็ยังยกหนีมันยกขาคุณเนี่ยมันยกอกขึ้น ยกอกขึ้นแล้วเดิน
ดูตอนมันเดินนะ
ตีมันดิ
เฮ้ยเดินให้แก่
มันมองหน้าหาเรื่องจริง
น่าสิกมา
อืม
สิบบ้า
ใครมันตีวะ
บ้าบอลงนะ
หนุ่มน้ำมาได้ไง
เฮ้ยแม่มันเดินมันเดินนะไม่เห็นไหม
เอ้ย What
เดินตัวเดินเดิน
What โอ้โห
เดินตัวเดินเดินแบบไม่รีบไม่รีบคนนี้มันไม่รีบเพราะวันนี้
โอ้ย
อู้แต่ตีแรง
ตายเลยอ่ะขำคายเอ้ยเฮ้ย ผีหลอก อยู่คุณก็แวบมาหาผมอ่ะ
อะไรผมไม่ได้แวบผมผมอยู่ในบ้าน
อยู่วิญญาณเขายังไม่สุคติจริงๆแฮะ
อะไรคุณเดี๋ยวผมจะปัดคอ
เมื่อเมื่อกี้คุณเห็นเปล่า
เฮ้ผมตายอยู่
อยู่ อยู่วิญญาณไปช่วยก็โผล่มาโดยโดยโดย
อย่าบอกนะ
ไม่รู้จะมาได้ไง
เฮ้ย อย่าบอกนะ
บอกว่า
ฮีโร่บายตายแล้วบ่าคุณเด้อ
ฮีโร่บายคุณคุณผมเป็นคุณนะ หรือว่าคุณเป็นฮีโร่บาย
หรือว่าในแบบนี้ไม่ใช่มีแค่สองคน แต่มีสามคน
ความจริงเป็นคนเดียวหาก คุณนะไม่ใช่คน
อ๋อ คุณก็ไม่ใช่คนคุณเป็นสัตว์ สัตว์มีเขา
สันมีเขา โอ้โหโอ้โห แหลงกันเนี่ย
ไม่แรง
อุ้ยก็ขอบคุณมากเลย
ถ้าแรงก็ต้องตีเจ็บถ้าแรงก็ต้องตีเจ็บ
อุ้ยลืมไปเลย ขอบคุณมาก
ใช่ มีแต่คุณโง่เลยที่ไม่รู้
เอา
เรื่องโง่ไงหรอ โง่
โอ้โห อันนี้เจตนาเจตนาปะเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้
เออ รู้สึกโอ้โห
โอ้
ทำไมดอกไม้ชอบเข้าตัวผมเลยอ่ะมันชอบเหรอชอบ
ไม่ชอบคุณ
โอ้ยโยนทิ้งเลย
เดือนแหละกัน
อืมมีสนแล้วผมไม่อยากเปิดวัชพืชนะ
อ๋อ
ที่โลกเราไม่มีซอมบี้หรอกนะให้มันวัชพืชไปจัดการแล้ว
ใช่แล้วไม่มีคุณ
ยังมีแต่ดาบ ที่ปาดในเสานี่
ใช่แล้วก็ต้องมีคุณด้วย
ว่าผมผมเห็นอะไรบางอย่างแปลกไป
Oh my god Oh my god
แล้วทำไม รู้สึก เหมือน มันหน่วงๆเลยวะ
โอ้ย นานี้เมื่อกี้เกิดเรื่องอะไร
โอ้โหโคตรช้าโคตรอืด
อุ้ยมันสวยกว่าข้างล่างอีกหนูอยู่สวยครับ
เออ ว่าผมเป็นคนคนเป็นคนที่คุณแล้วแหละ ไม่มีที่คุณผมไม่ไหวจริงๆว่ะไม่อยากรอ